เดินทางไปสับหน่อไม้พี่น้อง ไปนา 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 มีคือบ่เอาคุถังมา เวน เสียม เสียม โฟวิ่งทำไมล่ะโฟ ไปหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย แกงกินเที่ยงพี่น้องแซ่บๆ มื้อนี้ หาหน่อไม้มาแกงกินเที่ยงพี่น้องว่าจะมีไหม บรรยากาศข้างทางพี่น้อง เขียวขจีร่มรื่นครับ ตามไปกันครับ ตามไปกัน อะไรวะโฟกัส เร็ว ถึงกอไผ่หรือยัง บรรยากาศท้องฟ้า บรรยากาศดีครับพี่น้อง แดดบ่ทันได้ฮ้อนพี่น้อง มาหาสับหน่อไม้ไปแกงเที่ยงครับ ไหนล่ะ ขึ้นไปทางไหนล่ะพี่โฟกัส ไป ไป เดินไป
เร็วๆ เอาเสียมมา
โฟกัสไปเอาเสียมมาเลยดิ
พ่อเสียมให้หนูนะ หนูกลัว
เดี๋ยวมันก็ไปทิ่ม
หนูกลัวตก
พุงขาดหรอก เอามา
มา พี่จะถือเสียม
เอามานี่ เอาถือ เดี๋ยวมันจะพลาด ไป
เอามา ถือ ไป
ม่วนแล้วมื้อนี้ ม่วนแล้ว ไปดูกอไผ่ดิ มีไหม บรรยากาศน้ำท่วมข้าวตายเบิดพี่น้อง เหลือแต่ต้นยูคาพี่น้อง ต้นยูคา มาสับหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง แกงแซ่บๆ ตอนเที่ยงๆ อะไร รองเท้าอะไร มีไหมพี่มี่ หาดูดิ มีสักหน่อไหม เบิ่งกันนะ มีจักหน่อบ่
บ่มี
หึ บ่มีจักหน่อเลยบ่
โอ้ ใครๆ ก็บอกว่าคนน่ารักชอบ
เอาจะไปทางไหนล่ะ
อยู่ทางพุ้นมีเนาะ มีอันนี้อยู่บ่ ทางพุ้นมีบ่ ฮะ มีไหม
มีไหมเบน มีไหมมี่
อยู่ทางพุ้นมีอีกบ่ พุ้นทางพุ้น
มันตายเลยนี่
บ่ ทางพุ้นมีบ่
พ่อ เราต้องเข้าไปด้วยกันนะ
เออ ไป ไป เดินไป
พี่เข้าไปเลย ไปเลย
ไป ไป ไป
เดี๋ยวตามหน้า
เออ ตามติดน้องโฟกัสไปครับผม มาเที่ยวป่า
เที่ยวป่าลิง
เที่ยวนานะครับ วันนี้มาเที่ยวนาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้นะคะ
โอ้ย ที่มันลุกลั่ง
ลุกลั่งก็คือ เดี๋ยวก็ลงดอก ที่โคง ไม่ไหวกันครับ โดนหลังมาก พ่อ ระวังนะ
แตนตอดเจ้าเด้อ ไป
ระวังเจ้า
เฮาสิลงทางใด ทางนั้นบ่
ลงทางนี้
ลงไป
มาให้พ่อลงก่อน
ลงได้ ทำไมจะลงไม่ได้
ลงไปแม่ โฟกัสอย่านั่ง
หนามนี่น่ะ
หนูขอจับพ่อ
ไป พาโฟกัสมาเที่ยวป่าหาหน่อไม้พี่น้อง มีบ่
อยู่ไสล่ะ
เก็บบักหอย เก็บบักหอย เก็บหอยไปต้มนำแน่นี่ เก็บหอยสาลี่ ไหนมาเก็บตรงไหน มีบ่ เหรอ ทางโน้นนี่บ่
นี่ขึ้นไปเบิ่งแน่
บ่ โน่นพุ้น
โน่นเลย อู้ เขาลึกเลยเหรอ ไปบ่
บ่มีจักหน่อเลยบ่ บ่ได้แกงดอกมื้อนี้
มันตาย มันตาย น้ำมันท่วม ไปดูโน่น นู่นไป เบน เบน เบนไป ลงมาเบน เออ ทำอะไรแรงมากเลยเหรอลูก
ใส่บักหอย ซื้อเก็บบักหอยใส่
พี่ เอ้ย พ่อมาเก็บบักหอยใส่ ตอนพ่อมาเก็บ
มาเก็บกับไผ
อู้ อยู่สระเนาะจ้ะ
บ่
เราต้องเข้าไปตรงนี้เลยนะ
ได้อันเดียวเนี่ย มันได้อยู่หน่อ
แม่หนูเห็นแล้ว
แกงอยู่สูงอยู่
พ่อ หนูเห็นที่เขาแล้ว เจอแล้วมา
ไหน
นี่ไง เข้าได้เลย
มีอยู่บ่
เอาไป ฮะ แม่ หนูไปดูหน่อไม้ก่อนนะ ไม่มีดอก
มันคือฮกสิ เป็นตังมีงูเด้
พี่มี่มานี่ พ่อ น้ำไหลแรงมาก
อีหยัง โอ้
น้ำไหล น้ำไหล ไปดูมีปลาไหม อ๋อ ปู่ดักไว้ตรงเนี้ยเหรอ อ๋อ ไม่มีหรอก มันจะเข้าไปในป่าใหญ่เหรอ
มีอยู่บ่เบนข้างใน
ปลาเบนถือ
ว่าเราจะไปตรงนี้ดิ ให้เลือกซ้ายหรือเลือกขวา ตรงนี้ค่ะ
เอาตรงนี้เขามาเอาฟืนเหรอเนี่ย บาเบน มาเอาฟืนไว้
ผู้ใดน่ะมาปลูกยูคาให้นี่อีเบน หึ นี่
เขามาปลูกอยู่แล้ว
บ่มีดอก
เราต้องไปทางตรง
อย่าเข้าไปป่ามันลึก
เยอะ พอได้จักหน่อ ผลงาน นี่ ได้หนึ่งหน่อ <laughs> เอา ถือเอาคุ
เข้าไปน้ำ
ไปเก็บบักหอยไป
งูเงอ
เก็บบักหอยไปต้ม
ไหน ไหนหอยใส่ นู่น ไป
อยู่นู่นน่ะแม่
เขาเอาเสียมมา